สวัสดีวันคริสต์มาสนะจ๊ะทุกคน ขอให้มีความสุข ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่น้อยจะพาดูว่าพี่น้อยจะทำอะไรกินนะคะ เดี๋ยวไปดูในครัวนะจ๊ะว่าพี่น้อยมีอะไรบ้าง นี่จะทำปิ้งย่างกินกับลูกจ้ะ ที่เตรียมไว้กับผลไม้รากไม้ไว้ซะก่อน นี่คือผลไม้ต่างๆ อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งพี่น้อยเอามานึ่งแล้วนะนึ่งแล้วก็แกะเปลือกออก เราจะเอาไปกินกับไอ้พวกเนื้อปิ้งหรือว่าจิมีไอ้ชีสอหย่างสินะมากินกับมันฝรั่งเนาะพี่น้อยก็จะมีอันนี้น้ำเด็ดมีถั่ว บักถั่วแปบนึ่ง กินเล่นๆไป ส่วนอาหารเราอยู่ในตู้เย็น ตู้เย็นนี่พูนข้างบนก็มีข้างบนก็จะเป็นเนื้อแกะ เนื้อแกะ ยังไม่ได้อบ สงสัยจะกินไม่หมด ก็เลยยังไม่แกะ <laughs> นี่ก็จะเป็นปลาแซลมอน แล้วก็เป็นเนื้อกวางเนาะ แล้วก็พี่น้อยก็จะมีกุ้ง นี่มีกุ้ง เดี๋ยวตอนปิ้งตอนย่างแล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็มาอวดซื่อๆดอกว่ามีอหย่างแหน่เดี๋ยวตอนกินจั่งค่อยมาเบิ่งกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหวาน น้ำหวานเอามาแช่เย็นไว้ก่อน น้ำหวานที่แบบกินแล้วเมา บรรยากาศมื้อนี้ก็อึมครึมพี่น้องเอ้ย อึมครึมอึมครึมมืดมัวมืดมือเลยมื้อนี้บ่มีหิมะตกเลย ที่จริงหิมะมันต้องตกเด้ บรรยากาศคริสต์มาสนะ เดี๋ยวพี่น้องจะถ่ายบรรยากาศตอนกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รอให้ลูกชายคนใหญ่มาก่อนพ่อเขาไปรับลูกอยู่ พ่อเขาไปรับลูกชายเขา ไปรับลูกชายคนโต มาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแล้วก็จะปิ้งย่างกันนะจ๊ะ พี่น้อยเตรียมโต๊ะปิ้งย่างก่อนเด้อพี่น้อง ปิ้งย่างพี่น้อยที่มีเป็นเครื่องปิ้งน้อยๆจังซี่เด้อที่จริงอันใหญ่ๆก็มีจ้ะอันใหญ่ๆแบบยาวๆเลยแบบเอามาตั้งโต๊ะอันเดียวเลยนะแต่ว่ามันสิบ่สะดวกสำหรับคนที่นั่งยื่นมือมาบ่ถึงอะเนาะก็เลยแบบมันมีเครื่องน้อยๆนำก็ให้เขาปิ้งไผปิ้งมันเลยพอดี นี่ในกล่องนี่ สะดวกสบาย ไผจัดการของไผของมันไป นี่จ้ะ เป็นที่ปิ้งวางไปจั่งซี้ เดี๋ยวก็เสียบสายไฟ ของลูกชาย ลูกชายของพ่อ มันมีทั้งหมด พี่น้อยมีอยู่สี่อัน สี่เครื่องพอดี สี่เครื่อง แต่ว่ามีคนกินอยู่ห้าคน แต่ว่าเครื่องปิ้งมีอยู่นั่น เดี๋ยวพี่น้อยก็สิปิ้งไปกับลูกนี่แหละ <laughs> ญาติกับลูกไปนำ ตั้งไปจั่งซี้ คนละอันละอันเลยนี่ ก็สะดวกดี ก็จะมีไอ้นี่ใส่ปิ้ง ใส่พวกเนื้อ พวกชีส